สวัสดีคุณน้ำสวัสดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีมนะครับวันนี้เราดูสรุปบล็อกแรกกันนะสรุปบล็อกแรกกันเดี๋ยวขอนี่ไปไว้นี่ก่อน คราวนี้เป็นฟอยล์ธรรมดาทั้งหมดนะที่เราได้เนาะจะมีลิสลิเซเนาะ มีอูเมอร์นะครับอูเมอร์ จะมีซิวาน่า ซิวาน่า โอเคซิวาน่าเนาะ จะมีแบ็กเซเดิลสลาเมดนะครับ โฮทา ต้องเปิดอย่างเงี้ยโฮทารุมารุนะครับ มาริสานะครับของนิจิซันจินะ Blue Operator Blue Operator Opener นะ Button Beat นะครับวันนี้เนาะแล้วก็ของแรงจะเป็น อะไรนะซึ่งฉันเปิดกล่องเมอร์มิวด้าของแวนการ์ดหมดไปเกือบ40,000ฉันก็ไม่กล้าแตะกล่องสุ่มใหม่อีกเลยเหรอซะอย่างนั้นนะแย่จังเนาะ ก็จะมีลูลูนะครับ ลูลูอยากได้เป็นลายเซ็นน่ะเสียใจ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็น SCR นะเป็น Secret นะ Secret Rare โทวิลนะ แล้วก็นอกนั้นเป็น Ancient หมดเลยอะ Ancient แทบจะทั้งเซตอะ แทบจะกลายเป็นปีศาจมีหนวด เสียใจ Sister Claire ไคเดะนะครับ นี่เป็นใครเนี่ยเพอร์ทานอส แล้วก็ยอกโซทอสนะครับ แล้วก็เป็นลายเซ็น starter นะครับโควิลนะครับ แล้วก็จะเป็น อีก2คนก็คือจะเป็นพิสการ์ดนะการ์ดเรียกว่าเป็นการ์ด skill แล้วกัน skill ulti นะวันนั้นนะแต่ skill ulti เราได้เป็นนิจิซันติ2ใบเลยแหละนะครับทั้ง2ใบเลยเนาะ วันนี้สวยงามมาเฮา เฮ้ย ST ว่ะ starter ลายเซ็น ใบเดียวเฮ้ยเดี๋ยวมันใบเดียวกันเลยอะใจเย็นนะ SR เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนเดิมเลยอะใบเดียวกันเลยใจเย็น ไม่ เฮ้ยเหมือนกันเกินไปเปล่า <laughs> เหมือนไหมเปล่าตอนคนขายคุณชินมันบล็อกเดียวกันเลย อาจจะมีนอนอยู่ในนี้ก็ได้เหรอ ทุกคนนะ เยี่ยมเลยครับ <laughs> ใบเดิมอีกแล้ว เฮ้ย SCR Center ว่ะ SCR Center ว่ะข่าวสองซอง 100% นี่ข่าวเห็นไหม นี่ของดีว่ะ ข่าวสองซองฮะ หนึ่งนะขอเช็คก่อน เรามี L ขาวแล้วเอากี่ใบ หนึ่ง สอง เอาว่ะ ได้ SCR เป็น center แน่นอนของดีทั้งนั้นของดีของดีเพราะว่า SCR ซองแรกเราเป็นใครนะ จำไม่ได้แล้วอะ SCR ซองแรกก็สีขาวนี่หว่าใบเดียวกันเลยนี่หว่า ไม่ ดูหยุด อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นอย่าโนอย่าเป็นใบเดียวกันนะ please อย่าเป็นใบเดียวกันนะ หนึ่งสองสาม สี่เสียวอ่ะ <laughs> ก็จะเสียวก็เสียวเลยอย่าเป็นใบเดียวกันนะ ตอนนี้ขออย่างเดียวคืออะไรก็ได้อะอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นใบเดียวกันได้โปรด <laughs> ลุงหนวด center เหรอ L อะลิสลิสลิสลิเซ <laughs> คอนเทนต์โคตรเลยไว้นะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเดี๋ยวนี้ ใบเดิมด้วยเดี๋ยวสองเหมือนกันด้วย โอเค SCR สินะซองสุดท้าย <laughs> บ้าเอ๋ย แย่จริงอะ แย่จริงๆแย่จริงๆดีจ้าสวัสดีคุณโทนี่น็อกจ้าดีต้อนรับเข้าสู่ live stream ครับ คูเมอร์เหมือนเดิมเหรอจริงวะเนี่ยเสียใจว่ะได้เหมือนเดิมอ่ะ เข้มจัดชัดจริง ลุ้นได้โปรดจะเป็นใบเดียวกันเลยเป๊ะอย่าตำแหน่งออก เฮ้ย DiR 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 จริง ไม่ได้พูดเล่น DiR จริง เอาว่ะวักนี้โอ้ยตบหัวรูปหลังเลย ตบมันไม่ใช่แค่ตบหัวมันเอามีดมาแทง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 แล้วก็มาลูบหลังที่หลังเหรอฮะใจเย็นนะ ไอ้บ้าเอ้ย ดีฮะ7,000 5,000 up DiR 5,000 up รู้ค่า3บล็อกไปแล้วใช่ใครอ่ะ ลุ้นโคตรอะรวยเฉยสถานการณ์พลิก เนี่ย วิชั่วด้วย วิชั่วด้วยเป็นนิจิซันจิด้วย เป็นนิจิซันจิด้วยที่สำคัญ แพงไปใหญ่เลยแพงไปอีกเอาแพงไปอีก ไอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้แม่เจ้าลายเซ็นด้วยโอ้ย โอ้ยมือสั่นมือสั่น มือสั่น มือสั่นหมดแล้ว โตโกลายเซ็นโอ้ โอ้ยมือสั่นมือสั่นหมดเลยอะ โอ้สวยมากสวยจริง สวยจริง โตโกลายเซ็น450 USD ใช่ไหม13,000เกือบ15,000โอ้ยรอดตายไปสุดท้ายพอดีโอ้โห ทั้งไม่เหมือนกัน4ใบไม่เหมือนกัน4ใบ3กล่องคืออะไรอะถามจริง นะเดี๋ยวเรียงให้ดูเลยเนี่ยเรียงให้ดูเลย เหมือนกันจริงๆโอ้ย duplicate จริงๆไม่หลอก ไม่หลอกพูดจริง พูดจริงไม่ได้ใช้ stand-in ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนใช้ของจริงล้วนๆเหมือนกันอย่างกะแกะ เหมือนกันอย่างกะแกะสองบล็อกนี้ถ้าไม่ได้ DiR นี่คือตายอ่ะ คือบอกได้คำเดียวว่าคือแบบโคตรเกลือโคตรตายแน่นอนอ่ะถ้าไม่ได้ DiR ประมาณนั้นอ่ะก็ยังดีที่ได้นะประมาณนั้นอ่ะก็ต้องขอบคุณกับงามๆของกับโทโกะงามๆเลยที่อุตส่าห์ออกมานะ โอเค วันนี้เราก็จะลากันไปด้วยหน้าน้องแมวโตโคเซนเตอร์สุดน่ารักสุดสวยของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมไลฟ์สตรีมของเรานะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเล่นแล้วแบบเฮ้ยคุณเลียวขออธิบายอีกรอบได้ไหมบอกเลียวได้นะเลียวสามารถสอนเล่นให้ได้นะครับเนาะเลียวก็อยากให้มีคนเล่น WIXOSS เยอะขึ้นเหมือนกันเดียวจะได้เล่นด้วยจะได้มีสังคมที่ดีจะได้มีทัวร์นาเมนต์จะได้มีการแข่งขันจะได้มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนั่นเองเนาะก็สามารถมาขอคำแนะนำหรือว่ามาถามวิธีการเล่นจากเรียวได้นะครับเนาะประมาณนั้นละกันเนาะ